โอเคครับผมสวัสดีครับจำด้วยครับ มีคลิปสนุกมาว่างลูกด้วยครับผม วันนี้ผมมา <laughs> โอเค มากันเลยดีกว่า
พี่เอนะคะ S เลไท
เฮ้ยมีถุงห่อนมด้วย
เอ้ยเพื่อน
<laughs>
เสียงคนต่อไปคือคู่หูกันนะคะ เป็นแฟนกันดืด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 เอ้ยไม่ใช่นะคะ
เชี่ย เอาอย่างนี้เลยเหรอ
มากูน33 and
อย่ารบกวน
FXFX 1 ค่ะเป็นคู่หูกัน
โอเค
ปากเป็นหมาเลย
ไอ้สัส เสียงคนนี้คือ TNT 82ค่ะ
เฮ้ยดูสกิน โอ้ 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 ตัวโอเออ
82 82
ดีดีเป็นสุดสองแม่งชื่อคนตีใช่ไหม
TNT ก็ไม่ว่าเนาะ เออ
เอ็น
ใช่นะเพื่อน
โอเคโอเคช่างเถอะ
TNT
เออ เสียงคนนี้คือ
อ๋อนี่คือละ JJ 45โอเค
JJ45 นะคะ
เฮ้ยถ่ายอะไรดูด้วยดิ
ถ่ายให้เพื่อนไง
ดูดูดู
ถ่ายให้แก๊ง
แม่งดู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 น้อง
นี่คือแต่งตัวเหมือนแบกกาวกินเออเลยเนาะ
แบทสตาร์เกนเออร์เลยเนาะ
เสียงคนสุดท้ายคือแมนยูแมนยู93นะคะ
มันยู93
ๆโอเค
เพื่อนเธอจะพูดตามฉันทำไม
อยู่ ดูฟัน ดูฟันกันอยู่อีกโคตรตลกอ่ะ
เสียงเอ็กโค
ฉันอึ้งเลย
ฉันอึ้งเลย
และนี่คือ แก๊งของพี่เอนะคะก็
แตกหนึ่งสวยพี่สวย
มีแค่นี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ
แตกหนึ่งสวยพี่สวยพี่สวยพี่สวย
เพื่อน นายเป็น
โอเค